أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد. Yang saya hormati dan juga muliai Tuan Rektor Jamiah Fatani, timbalan-timbalan yang sudi bersama pada program yang begitu bertuah, berkat dan murni pada pagi ini, yang mana kami kaum minoritas atau kaum minoriti yang berada dalam Qa'ah Saya sengaja memulakan dalam bahasa Arab dan teruskan dalam bahasa ibunda saya, bahasa Melayu, dan seterusnya saya akan menggunakan bahasa yang dipahami oleh masyarakat sekalian. ผมได้เริ่มพูดคุยทักทายท่านเป็นภาษาอาหรับ ด้วยคำว่าสลามอะลัยกุมด้วยว่าบัสมาด้วยด้วยบิสมิลลาห์ด้วยบัสมาลาห์ด้วยดูอา แล้วผมก็ต่อด้วยภาษามลายู ซึ่ง และมีประชากรที่ไม่ใช่มุสลิมที่ใช้ภาษาอาหรับอยู่ไม่น่าจะต่ำกว่า สิบ ล้านคน ทั้งที่เป็นนักวิชาการที่ได้ เรียนจบด้านภาษาอาหรับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก และเป็น ส่วนหนึ่งที่เป็นผู้ที่ใช้ภาษาอาหรับในชีวิตประจำวันในเลบานอน ในปาเลสไตน์ซึ่งเขาไม่ใช่มุสลิม ผมตามด้วยภาษามลายูซึ่งเป็นภาษาที่มีประชากรโลกใช้กันอยู่และกำลังจะเพิ่มจำนวนของผู้ที่ใช้ภาษามลายู เพราะเฉพาะในประเทศไทยก็มีมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนสาขาวิชาภาษาอาหรับณขณะนี้ สิบแปด มหาวิทยาลัยทั่วประเทศไทย มหาวิทยาลัยในเวียดนาม ในกัมพูชาในพม่าแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยในประเทศจีนได้ตั้งศูนย์ภาษามลายู เพราะฉะนั้นอินชาอัลลอฮ์ในอนาคตงานพบปะมุสลิมะหรืองานของสตรีเนี่ย คงจะมีความหลากหลายและมีความเป็นนานาชาติมากขึ้นอย่างไรก็แล้วแต่ ท่านประธานในพิธีก็ได้พูดว่าการสื่อสารเพื่อให้เกิดการเข้าใจกันและก็เดินต่อไปได้เนี่ยต้องใช้ภาษาที่คนเข้าใจกันผมขออนุญาตที่ใช้ภาษาไทยต่อไปนะครับ จากหัวข้อที่ทางผู้จัดได้ ให้ไว้นะครับ ผมขออนุญาตที่จะปรับ เพื่อที่จะให้สะดวกและก็ง่ายและก็ใช้เวลากระชับเนื่องจากว่าเรามีท่านวิทยากร ท่านโอปาถกอีกสองท่าน ที่จะมาช่วยกันแชร์และก็ช่วยกันมามองในมิตินะครับผมอาจจะมองในมิติของนักรัฐศาสตร์ เรามีคุณหมอที่อาจจะมองในมิติวิทยาศาสตร์สุขภาพและมองในมิติของคนที่สร้างสภาเครือข่าย ที่วันนี้มีบทบาทมากๆเพิ่งกลับมาจากประเทศพม่าเพิ่งกลับมาจากการช่วยเหลือชาวโรฮิงญา แล้วก็มีอาจารย์ซอและห์ ซึ่งก็เป็นนักสังคมสงเคราะห์ บนพื้นฐานของความเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่บวกแนวคิดมิติของอิสลามเข้าไป เพราะนั้นผมขออนุญาตในมิติของกระบวนการพัฒนาสังคมนะครับ ผมพยายามใช้คำว่าสร้างคนสร้างองค์กรแล้วก็สร้างเครือข่าย ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษว่า producing son คำว่า son ในความหมายของผมไม่ใช่แค่ลูกผู้ชาย son ในความหมายของผม ไม่ได้มีมิติของการเหยียดเพศที่ไม่ได้ให้เกียรติกับสตรีแต่ son ของผมก็คือ son ที่เป็นตัวย่อของคำว่า S O แล้วก็ N นะครับ ผมขออนุญาตใช้คำว่ายุทธศาสตร์ sun S ก็คือ self ครับ F S self ก็คือตัวตนก็คือปัจเจก ในเรื่องของปัจเจกในเรื่องของตัวตนขออนุญาตที่จะ แลกเปลี่ยนที่นี้นะครับว่า เราขอสร้างตัวตนไม่ว่าจะเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นนักกิจกรรมผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานผู้หญิงหรือผู้ชายเราต้องการสามประการประการที่หนึ่งก็คือ H ตัวที่หนึ่งก็คือ head ครับ วันนี้ถามว่าสังคม มุสลิมต้องการ head กี่ประเภทต้องการหัวกี่ประเภทต้องการความรู้กี่องค์ความรู้เราต้องพัฒนาผู้เชี่ยวชาญกี่ประเภทกี่ด้านมุสลิมทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่เราเคยได้ยินมาหนึ่งล้านสิบล้านคนหรือตัวเลขตามกระทรวงทบวงกรมต่างๆซึ่งเป็นตัวเลขแค่ ห้าจุดห้า ล้านคน ถามว่ามุสลิมในประเทศไทยถ้า ห้าจุดห้า ล้านคนถึง สิบ ล้านคนที่ว่าเนี่ยเราควรจะมีผู้เชี่ยวชาญกี่ประเภทกี่แบบ เพื่อตอบโจทย์ประเทศไทยทั้งประเทศเราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อดูแลมุสลิมแต่เราถูกสร้างมาเพื่อดูแลคนไทยทั้งประเทศ เราถูกสร้างมาเพื่อดูแลคนอาเซียนทั้งหกร้อยล้านคนเราถูกสร้างมาเพื่อดูแลมนุษย์ทั้ง แปดพัน ล้านคน เพราะฉะนั้นถามว่าส่วนหัวของเราส่วน head ของเรา H E A D วันนี้นะครับ พื้นที่ของหัวไม่เยอะมากแต่ถามว่าสิ่งที่ควรจะบรรจุลงในหัวคืออะไรบ้าง เพื่อที่จะตอบรับ ว่ามาอัลซัลนากะอิลลารอห์มะตัลลิลอาลามีน คนที่จะช่วยทำหน้าที่ในการประคับประคองโลกให้อยู่อย่างมีความสุขมีความสงบสันติภาพควรจะมีองค์ความรู้กี่ประเภท เราไม่มีเวลามากมายที่จะ อธิบาย เพิ่มเติมแต่ผมขอฝากให้พวกเราทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสอส ที่มีองค์กรเครือข่ายทั้งที่จดทะเบียนแล้วและที่กำลังจะเนียดจดทะเบียนและกำลังจะเดินมาจดทะเบียนด้วยกันกับเราเนี่ยกว่าสามสิบองค์กรอาจจะ plus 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 ไปเป็นร้อยองค์กรในอนาคตก็ได้ และอาจจะพัฒนาไปสู่การเป็นสอสประเทศไทย กลายเป็นสอสอาเซียนกลายเป็นสอส ใหญ่กว่าอาเซียน อาเซียนบวกสามอาเซียนบวกหก วันนี้มหาวิทยาลัยฟตอนีมีนักศึกษายี่สิบสองประเทศ ปี หน้าเราจะครบรอบยี่สิบปีเราจะตั้งเราจะพยายามให้มีนักศึกษาครบสามสิบประเทศสอสในสามสิบประเทศนี้เกิดขึ้นได้หรือไม่ แต่ถามว่าถ้าท่านจะ พยายามขยับขยายแนวคิดสอส สภาองค์กรสตรี เพื่อ สร้างสรรค์สังคมสันติสุข เรามีประธานก็คือสอสอ เรามีกิจกรรมหรือมี เวิร์บมีกริยาก็คือสร้างสรรค์ และมีกรรมก็คือสันติสุข และมีกรรมขยายก็คือยั่งยืน มันมีทั้ง Impact ที่เห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นนักศึกษาของเราสามสิบประเทศควรจะเป็นกลุ่มเป้าหมายอย่างหนึ่งของทางผู้บริหารสอสอที่ควรจะขยายต่อไป นักศึกษาจากประเทศจีนโดยเฉพาะมุสลิมะจบไปแล้วประมาณยี่สิบคน นักศึกษาจากประเทศกัมพูชาจากหกสิบคนเฉพาะมุสลิมะ ปาเข้าไป ยี่สิบหกคน นักศึกษาประเทศลาวซึ่งเป็นมุอัลลัฟมุอัลลัฟะ จบปริญญาตรีมาแล้วจากประเทศลาวมาต่อปริญญาตรีสาขาอุซูลุดดีนจบการศึกษาภายในปีนี้ภาคการศึกษานี้กำลังจะกลับมายังประเทศลาว ท่านไม่สนใจที่จะขยับขยายปีกสองสอสอนะครับ นักศึกษาจากประเทศกัมเวียดนามคนแรกกำลังจะจบในภาคการศึกษาหน้า บาชิเราะห์ต้องการความสัมพันธ์ต้องการความช่วยเหลือต้องการ network จากพวกท่านทั้งหลายที่จะเข้าไปพัฒนาสังคมมุสลิมในบ้านเมืองของเขาว่าจะเป็นที่ชอด็อกซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีมุสลิมมากที่สุดในประเทศเวียดนามว่าจะเป็นที่โฮจิมินห์ซึ่งเป็นที่ที่ เคยเป็นเมืองหลวงเก่าแล้วก็มียุทธศาสตร์ในการประสานงานกับโลกมุสลิมทั้งโลก และไม่ว่าจะเป็นเมืองหลวงก็คือโฮจิมินห์นั่นก็คือ ฮานอย นอกจากนั้นยังมีนักศึกษาจากประเทศศรีลังกายังมีนักศึกษาจากประเทศ สวีเดนมีนักศึกษาจากประเทศคาซัคสถานที่มาอยู่กับเราเพราะนั้นในส่วนของหัวเราจะพัฒนากันอย่างไร ต่อไปนะครับก็คือกลยุทธ์ที่สองกลยุทธ์อาเทศด้าน hand คือกลยุทธ์ที่เกี่ยวข้องกับทักษะทั้งหลาย อาจจะเขียนคำว่า hand อย่างเดียวแต่ในความหมายก็คือทั้ง hand ทั้งเลขทั้งทุกอย่างที่เป็นทักษะวันนี้มุสลิมะควรจะมีทักษะอะไร เมื่อมีเหตุการณ์เมื่อมีปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเพศวิถีเพศสภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น gender issues เนี่ย เรามี hand มีทักษะเพียงพอที่จะเผชิญหน้าหรือยัง หรือรู้จักเพียงแค่ตั้งโจทย์แล้วก็ตอบโจทย์แล้วทะเลาะกัน แล้วมานั่งเขียนกันไปโดยที่มองหน้าไม่เห็นกัน เราควรมีทักษะอะไรบ้างในการที่จะเผชิญหน้ากับซีดอ มีทักษะอะไรบ้างที่จะเผชิญหน้ากับ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเพศวิถีเพศสภาพที่เราบนพื้นฐานของความเป็นมุสลิมมีบางเรื่องที่เราต้องตอบว่าได้และมีบางเรื่องที่เราก็ต้องตอบว่าไม่ได้เพราะคำสั่งคำเสียคำสอนมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ที่สำคัญก็คือทักษะทางมือทักษะทางตาทักษะทางสมองทักษะทุกประเภทต้องเอามาใช้ ขออนุญาตที่จะเล่าท่านฟังว่า ผมใช้เวลาประมาณสามเดือนที่จะเข้าใจว่าทำไมคนจีนจึงเดินเร็วกว่าคนมลายู เมื่อผมลงทะเบียนเรียนที่มหาลัยจี้หนานต้าสือ ผมไม่ทันคนจีนทุกเรื่อง เรียนในห้องก็ไม่ทันเพราะภาษาไม่เข้าใจ จะไปห้องสมุดก็เดินไม่ทันอาจารย์จะไปทุกที่เดินไม่ทันผมต้องไปนั่ง ที่สวนสาธารณะและดูคนจีนเขาเดินอย่างไร ผมใช้เวลาสามสัปดาห์ทำความเข้าใจตั้งแต่เขาเริ่มเดินจนกระทั่งเขาหยุดเดิน ผมเจอคำตอบหลังจากยี่สิบเอ็ดวันคือสามสัปดาห์ผมรู้ว่าแต่ละ step ที่เราเดินเมื่อใดที่เราลงส้นเท้าเนี่ยเราจะเสียเวลาไปอย่างน้อยก็หนึ่งวินาทีที่ลงหนึ่งวินาทีที่ยกขึ้นมาใหม่แต่คนจีนคนญี่ปุ่นคนเกาหลีเดินเหมือนกันก็คือเขาจะเดินด้วยปลายเท้าเมื่อเดินด้วยปลายเท้าจะไม่เสียเวลาในการเขย่งลงแล้วก็เขย่งขึ้นเพราะฉะนั้นเขาจะเดินเร็วกว่าเราอย่างน้อยแต่ละก้าวเนี่ยเขาจะเร็วกว่าเรา หนึ่งถึงสอง วินาทีเขาจึงเดินเร็วกว่าเราสิ่งเหล่านี้ครับคือทักษะที่มุสลิมะหรือสอส จะต้องคิดเทคนิคในการที่จะเดินเร็วกว่าปกติ ถ้าเราต้องการเป็นผู้ให้แต่เป็นผู้ให้ที่อ่อนแอ มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ผู้ให้ต้องเป็นผู้ให้ที่เข้มแข็งญิฮาดที่จะเกิดขึ้นต้องเป็นญิฮาดของคนที่เข้มแข็งกว่าที่จะนำพาคนที่ อ่อนแอกว่า เรื่องสุดท้ายก็ ไปได้ไงครับเนี่ย สุดท้ายก็คือเรื่องฮาร์ดครับหัวใจ ทั้งหมดทั้งมวลถึงแม้ว่าจะมีองค์ความรู้ที่สุดยอด ถึงแม้ว่าจะมีความสามารถที่จะประมวลความรู้ทุกอย่าง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาตรฐานให้กับเราก็คือว่า วะมาอูตีตุมมินัลอิลม์ และฉันไม่ได้ให้ความรู้แก่สู่เจ้าทั้งหลาย และถ้าอัลลอฮ์ full stop ตรงนี้ถ้าอัลลอฮ์หยุดประโยคเนี่ยหยุดอายะนี้ตรงเนี้ยเราทั้งหมดคือยูฮาลา เพราะอัลลอฮ์ต่อด้วยความปราณีด้วยความกรุณาของอัลลอฮ์ก็คืออิลลากอลีละเว้นแต่นิดเดียวเท่านั้นเองไอ้คำว่านิดเดียวที่อัลลอฮ์ประทานมาให้เราเนี่ยก็คือความรู้ที่วันนี้เราจบด็อกเตอร์กัน จบปริญญาเอกกันบางคนไม่รู้กี่ใบเป็นศาสตราจารย์กันในสาขาวิชาที่ตัวเองทำการวิจัยแต่ในทัศนะของอัลลอฮ์อิลลากอลีละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดแม้ว่าจะมีองค์ความรู้เยอะแยะแม้ว่าจะมีทักษะสามารถทำให้คนทุกคนเดินตามเราได้ก็ตามแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวนี้ครับ รูฮานี ตัวนี้ครับคือตัวที่มันโยงไปถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดตัวนี้ครับตัวที่จะเชื่อมโยงกับโลกอีกโลกหนึ่ง ผมไม่เรียกว่าปรโลกเพราะเขาปรโลกมันไม่ถึงอาคิเราะห์ครับ ปรโลกในมิติของฮินดูปรโลกในมิติของพุทธเนี่ยบางทีมันจะไม่ถึงอาคิเราะห์ เพราะคำว่าปรโลกหรือแม้กระทั่งคำว่าสวรรค์นรกเนี่ยบางทีมันก็ไม่ถึงอาคิเราะห์นะครับ หรือแม้คำว่านรากอคำว่าชุรกาก็มาจากนรากาก็มาจากคำว่านรก ชุรกาก็มาจากคำว่าสวรรค์มันเป็นภาษาบาลีสันสกฤตที่จะมีการเวียนว่ายตายเกิดมีการนิพพานมีการเยอะแยะมากมายแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นอาคิเราะห์เราถึงแน่ดังนั้นในการเชื่อมต่อกับอาคิเราะห์ต้องใช้ ยุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์ที่เกี่ยวข้องกับการตรบียะห์ครับ เพราะนั้นนี่คือ strategy ในการที่จะฟูมฟักดูในวงแรกนะครับคือลูก ซึ่งท่านประธานในพิธีก็ได้พูดชัดเจนเลยว่าในช่วงต้นของชีวิตเด็กเนี่ยต้อง มีคุณแม่แม้กระทั่งในเรื่องของฟิกก็ตามคุณแม่มีบทบาทในการดูแลลูกจนถึงเวลาที่ พอสมควรก็จะเป็นคุณคุณพ่อที่จะมาโอบอ้อมดูแลข้างนอก ในส่วนที่สอง นะครับ ในส่วนที่สองก็คือองค์กร เมื่อพูดถึง self หรือตัวตนเนี่ยเรามี keyword อยู่สามตัวใช่ไหมครับคือ H head H hand แล้วก็ H heart ในส่วนของ O ที่เป็นองค์ประกอบของ Sun เมื่อกี้นี่นะครับ O ผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับ O ก็คือ organization วันนี้เรามีแนวในการ บริหารองค์กรสองแนวง่ายๆถ้าถ้าตามทฤษฎีที่เราเรียกว่า conventional theory of administration หรือ management เนี่ยก็คือการบริหารแบบพีระมิดคนบนสุดซึ่งมีจำนวนน้อยสุดบริหารคนล่างสุดซึ่งมีฐานที่กว้างมากที่สุด การบริหารการปกครองในโลกตะวันตกเนี่ยทั้งระบบเนี่ยไม่มีความสามารถจะจูนไปยังผู้สร้างโลกเลยเลยครับ เพราะนั้นยิ่งปกครองยิ่งบริหารเท่าไหร่ก็ยิ่งล่มจมเพราะว่าทั้งหมดณยุคที่เป็น superpower หรือ super superpower ยังไม่สามารถที่จะจูนไปยังผู้สร้างโลกได้ เพราะนั้นทฤษฎีการบริหารที่มุสลิมควรจะพิจารณาก็คือทฤษฎีการบริหารที่ไม่ใช่แค่มนุษย์บริหารมนุษย์แต่มนุษย์เนี่ยที่บริหารมนุษย์อีกต่อไปเนี่ยสามารถที่จะ จูนไปยังผู้สร้างโลกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นะครับ ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือผมขออนุญาตที่จะแนะนำท่านในการจัดกิจกรรมในวันนี้ก็คือลอง บริหารองค์กรสอสตามทฤษฎีกะบะห์ ทฤษฎีกะบะห์นี่นะครับ กะบะห์มาแทนที่พีระมิดนะครับ ตอนที่มีพีระมิด โลกอาหรับเป็นที่รู้จักวันนี้คนก็ไปเที่ยวพีระมิดอยู่แต่ถามว่ามีใครไปตอวัฟพีระมิดบ้าง พีระมิดไม่มีพลังพอที่จะไปตอวัฟครับและไม่ได้มีการบัญชาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ตอวัฟพีระมิดแต่กาบะห์เนี่ยมันมีพลังของมันเองก็คือเสาสี่เสามีความหมายเหมือนกันหมดเลยเสาสี่เสามีความสำคัญเท่ากันหมดเลยแต่เสาที่มีฮะญะรุอัสวัดเป็นเสาที่สำคัญที่สุดเป็นเสาที่ทุกคนจะต้องจอดแล้วก็ให้การเคารพ นั่นหมายความว่าผู้นำในอิสลามเนี่ยไม่ต้องการคนเดียวครับต้องการหลายๆคนแต่ในขณะเดียวกันมีผู้นำสูงสุดที่เราต้องการให้ความเคารพ รุกลยามานีก็มีความสำคัญของมันรุกลอื่นก็มีความสำคัญของมันแต่รุกลหรือเสาที่มีฮะญะรุอัสวัดที่มีหินดำคือเสาที่สำคัญที่สุดดังนั้นเนี่ยสอสสามารถขึ้นมาได้หลายเสาเลยครับแต่เราให้เกียรติกันเมื่อใดที่เรามีการชูรอหรือการมีประชุมการประชุมกันสุดท้ายเราเลือกคนคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นหัวหน้าสูงสุดซึ่ง หลังจากนั้นเราก็สร้างคนรุ่นใหม่มาลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าหัวพีระมิดถูกตัดไปจะต้องใช้เวลาอีกกี่พันปีจะสร้างปลายพีระมิดใหม่ แต่ถ้าสมมุติว่าเสากาบะเสาไหนมันหักไป คงไม่ยากมากที่จะเสริมขึ้นไปแล้วก็ไม่กี่วันก็จะได้มีเสาสี่ต้นที่ยังคงสามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับอุมมะห์ได้นะครับ ในขณะเดียวกัน organization ที่ผมอยากจะเห็นในบรรดากลุ่มองค์กรที่อยู่ ผมไม่อยากใช้คำว่าที่อยู่ภายใต้สอสเพราะอสอสคือสภาเครือข่ายทุกคนมีศักยภาพทุกคนมีความสามารถทุกคนมีบริบทต่างกันแต่มาจูนกันบนสภาเครือข่ายดังนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าลองนึกภาพดูนะครับว่าสอสอยากเป็นองค์กรแบบนี้ไหม ข้างบนใหญ่โตมากป้ายเบิ้งเตยใหญ่หมดเลย แต่ในขณะเดียวกันดูรากสิครับ ไม่ต้องสึนามิหรอกครับ น้ำท่วมคราวที่แล้วนี่ก็ หายไปพร้อมกับน้ำท่วมแต่ถ้าสมมุติว่าอสอสเป็นแบบนี้ แม้ว่าชื่อเราเล็ก แม้ว่าชื่อป้ายเราไม่ใหญ่แม้ว่าคนไม่รู้จักแต่ว่าฐานรากของกิจกรรมฐานรากของความบารอกาเนี่ยอย่างลึกลงไป ผมผู้ชายทั้งหลายขออนุญาตเป็นตัวแทนของผู้ชายนะครับอยากจะเห็นสตรีเป็นแบบนี้ครับ ชื่อไม่ต้องใหญ่มาก เพราะฉะนั้นชื่อในโลกมุสลิมเนี่ยสตรีอาจจะถูกมองว่าไม่ถูกให้เกียรติโดยผู้ชายดูถูกโดยผู้ชายเพราะเราไม่ได้ขึ้นป้ายเราให้เกียรติผู้หญิงเราให้เกียรติผู้หญิงเราให้เกียรติผู้หญิงแต่ดูการปฏิบัติของอิสลามสิครับ และดูการปฏิบัติของโลกตะวันตกสิครับถามว่ามาเลยอัลอัซฮัรรับนักศึกษาผู้หญิงคนแรกปีใด เราเป็นผู้หญิงก็ทำวิจัยสิครับทำวิจัยที่เกี่ยวข้องกับความเข้มแข็งของผู้หญิงอย่าไปเดินตามวิธีคิดวิธีมองของตะวันตก ที่เขาคิดอย่างเดียวก็คือไปหาความอ่อนแอของอิสลาม ลองนึกภาพอย่างเดียวสิครับว่ามหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดรับนักศึกษาผู้หญิงไปเรียนเมื่อไหร่ ไม่เกินสองร้อยปีครับ มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดซึ่งถือเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกนี่นะครับ เพิ่งจะรับนักศึกษาสตรีไปเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้เมื่อสองร้อยปีที่ผ่านมานี่เอง ในขณะที่มหาวิทยาลัยอัซฮัร มหาวิทยาลัย ที่ตุนิเซีย รับ ไซตุนะรับนักศึกษาสตรีณวันที่รับนักศึกษาผู้ชายนี่แหละครับ พูดในสิ่งที่อิสลามเป็นบวกให้กับโลกตะวันตกให้เขาได้ทราบความเป็นจริงนะครับ ผมกำลังดูเผื่อจะมีการเตือนเวลา ผมไม่เคยเห็น กิจกรรมที่ผู้ชายจัด ที่ผู้ชายมาเตือนประธานในพิธีว่าถึงเวลาแล้วหมดแล้วโดยเฉพาะถ้าประธานในพิธีก็คือ เชคสมาลุตฟี แต่วันนี้ผมกระซิบกับคุณหมอว่าผู้หญิงกล้ามาก เดินขึ้นมาอย่างสง่าผ่าเผยอบีลงได้แล้ว เห็นไหมครับ ผู้หญิงมุสลิมกล้ามากไหนเขาบอกว่าผู้หญิงมุสลิมอยู่ใต้กะลาไหนผู้หญิงมุสลิมถูกดรสมาลุตฟีกดไม่ใช่ครับผู้ชายลองถามดูสิครับไม่กล้าผมอยู่ที่นี่มาสิบแปดปีผมไม่เคยเห็นนะครับ ว่าใครจะขึ้นมาบนนี้อบีอบีมาซอได้อบีบุติบุเลดอตัดดอตัดดอtapi ada katin orang puai masya-Allah sungguh แค่นี้ก็เป็นหลักฐานพอนะครับท่านอาจารย์ รองอาจารย์สมณีจิตหมวดและอาจารย์บรพานี่เราเป็นจิตที่เคารพ ท่านครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับตัว N ก็คือเครือข่าย S ก็คือ self นะครับ O ก็คือ organization นะครับ N ก็คือเครือข่าย เครือข่ายที่ผมอยากจะเห็นก็คือเครือข่าย อยู่สองเครือข่ายหนึ่งเครือข่ายของคนทำงาน เครือข่ายของคนทำงานเองท่านต้องสร้างเครือข่ายที่เป็นอินทราเน็ตให้ดีในองค์กรแต่ละองค์กรขอให้ท่านสร้างความเข้มแข็งของท่านเองให้ท่านมี S ให้ท่านมี O ที่เข้มแข็ง แล้วทีนี้ท่านก็ไปต่อในระดับที่สองคืออินเทอร์เน็ตระหว่างเครือข่ายสภาเครือข่ายก็คืออินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในโหมดที่สองใน phase ที่สองใน loop ที่สองก็คือ loop ของอินเทอร์เน็ตหลังจากที่เราสร้างอินทราเน็ตของเราเข้มแข็งแล้ว อีกในมิติหนึ่งก็คือผลของงานที่เราทำผลของงานขององค์กรสภาเครือข่ายนี่นะครับหรือองค์กรแต่ละองค์กรย่อยๆเนี่ยผมอยากให้ท่านคำนึงถึงคนกลุ่มนี้ครับ ถึง Inside Insiders ก็คือคนในที่อยู่ข้างใน ผลของงาน Impact ของงานความดีความงามของงานเนี่ยอยากให้เป็นความดีความงามที่ไม่ใช่ได้เฉพาะคนในที่อยู่ข้างในคือคนในองค์กรไม่ใช่มันได้เฉพาะคนในที่อยู่ข้างนอกหมายความว่าคนขององค์กรแต่ไปอยู่กรุงเทพคนขององค์กรไปอยู่มาเลเซียโอ้ดูแลเฉพาะองค์กรของเราดูแลเฉพาะคนของเราแต่อยากให้ท่านคำนึงถึงหมดเวลาครับทราบแล้ว คนนอกที่อยู่ข้างในแล้วก็คนนอกที่อยู่ข้างนอกด้วย สามนาที คือถ้าคราวหลังถ้าจะให้ผมพูดสั้นๆนะครับให้ผมนั่งพูดผมจะพูดไม่ออก ถ้าผมยืนพูดปกติผมสอนรัฐศาสตร์สามชั่วโมง โอเคนะครับขอต่อ อันนี้ชัดนะครับว่าเราต้องการให้องค์กรของเราองค์กรมุสลิมะ สภาเครือข่ายเป็นองค์กรที่เป็นรอห์มะตัลลิลอาลามีน คนในที่อยู่ข้างในต้องเข้มแข็งเพราะงานของเราคนในที่อยู่ข้างนอกเราก็ต้องดูแลลูกหลานของเราที่อยู่กรุงเทพที่อยู่ออกซฟอร์ดที่อยู่อัซฮาร์ต้องให้เขาได้สิ่งที่เราต้องการให้เขาเป็น สามคนนอกที่อยู่ข้างในต้องดูแลเขาด้วยและคนนอกที่อยู่ข้างนอกแม้ว่าเขาจะไม่ใช่มุสลิมก็เป็นอามานะห์ของเราเช่นเดียวกันมหาลัยฟาตอนีให้ทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่ไม่ใช่มุสลิมปีละสิบทุน นักมหาลัยฟาตอนีตั้งใจที่อยากจะมีนักศึกษาที่มาจากประเทศที่มุสลิมเป็นชนส่วนน้อยเพื่อสร้างเขาว่าเป็นคนที่มี self คนที่มี organization เข้มแข็งและมี network จนกระทั่งวันนี้เรามีถึงยี่สิบสองประเทศนะครับขอไปต่อเพราะนั้นผมอยากจะฝาก นะครับฝากให้คิดนะครับไม่ใช่ฝากให้ไปทำถ้าท่านคิดว่าดีท่านจะไปทำท่านท่านคิดว่าแค่ดีสำหรับคิดก็ท่านไปคิดในในในขั้นนี้นะครับ Smart Network จะเกิดขึ้นได้อย่างไรกับสภาเครือข่าย S ผมอยากให้ท่านตั้ง Target ที่ Specific ในช่วงเวลาที่ท่านมารวมตัวกันในสภาเครือข่ายเริ่มตั้งปีห้าสี่ Target ของปีหกหนึ่งนี่คืออะไร หลังจากกี่ปีท่านต้องการ Target หนึ่ง สอง สามไม่ต้องเยอะครับแต่ให้ได้เป้าถึง Target ท่านอยากจะได้ ไม่จำเป็นต้องมีหลายท่าน สภาเครือข่ายแค่ท่านสามสิบกว่าองค์กรมานั่งอยู่ด้วยกันผมว่ามาชาอัลลอฮ์ท่านเดินไปตอบอัลลอฮ์ได้แล้วครับว่าท่านได้ทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว สองก็คือ measurable output ตัวชี้ตัววัดที่วัดได้ชัดเจนว่า output ที่ออกไปปีนี้วัดได้ไหมปีที่แล้ววัดได้ไหมปีหน้าวัดได้ไหมอย่างน้อยที่สุดก็คือถ้าประธานหรือนายกขององค์กรแต่ละองค์กรมีเบอร์โทรของแต่ละองค์กรครบสามสิบองค์กรเนี่ยนี่คือวัดได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าจะจัดวันนี้สภาเครือข่ายอ๋อเบอร์เบอร์ขององค์กรนั้นอยู่ไหนเธอเธอหามาหน่อยหามาหน่อย ยังไม่ใช่ครับเพราะยังวัดไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ให้ความสำคัญและเขาก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราตัวที่สามครับคือ attainable result เราจะตั้งค่าตั้งเป้าหมายเนี่ย จะต้องสามารถที่จะไปถึงด้วย เราไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งอะไรที่มันแบบไปไม่ถึงนะครับเวลาไม่มีผมไม่สามารถจะอธิบายได้แต่อยากจะฝาก SMART ห้าตัวนี้ไว้ให้ท่านตัวที่ห้าตัวที่สี่สำคัญมากครับให้ realistic ฝันได้แต่เวลาเขียนขึ้นมาให้เป็นค่าเป้าหมายเนี่ยขอให้มัน realistic มากที่สุดนะครับ สุดท้ายครับสำคัญมากๆเช่นเดียวกันก็คือ timely timely ตัว T ตัวนี้ก็คือ timely มันมีเวลาจำกัดครับ เมื่อใดที่ท่านทำได้ดีมากๆแต่เวลามันเลยไปเนี่ยมันไม่มีความสำคัญอะไรแล้ว มันไม่มีความหมายแล้วบ้านไหม้ไฟไหม้นะครับทางสภาเครือข่ายของคุณหมอเนี่ยนะครับของจุฬาจุฬารัฐมนตรีเนี่ย ที่ปูยุทธที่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 บางปู แป๊บเดียวครับมีการช่วยเหลือของสภาเครือข่ายลงมาณเวลาที่เขายังต้องการถ้าสมมติบ้านถูกสร้างเรียบร้อยแล้วสภาเครือข่ายมุสลิมบอกว่าจะพาไปสองล้านบาทให้ไปช่วยณขณะนั้นไม่จำเป็นแล้วครับเพราะเวลามันหมดไปแล้วดังนั้นสภาเครือข่ายที่เคารพครับ ท่านผู้บริหารสภาเครือข่ายที่เคารพครับขอฝากประเด็นนี้ไว้นะครับว่าทุกอย่างที่เราตั้งเป้าไว้นั้นต้องให้จบลงในเวลานี่คือ network ที่จะเกิดขึ้นตราบใดที่เป็นมือของผู้หญิงกับผู้หญิงมือผู้ชายกับผู้ชายก็ให้มันเดินต่อไปเถอะแต่ที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะเห็นในวันนี้ก็คือตัวนี้ครับ เราปล่อยให้โลกขยับเรามานานแล้ว เราปล่อยให้ตะวันตกขยับเรามานานแล้ววันนี้ตะวันออกกำลังจะขยับเราจีนลงนามในสนธิสัญญา เส้นทางสายไหมใหม่กับโลกมุสลิมสิบห้าประเทศจีนกำลังจะขยับเราอีกแล้วไม่เอาครับเราอยากจะขยับตัวเราเองเราอยากจะขยับโลกเองแต่ผมมั่นใจว่าณขณะนี้มือที่ขยับได้ดีที่สุดก็คือมือของสตรี ได้ดีกว่าผู้ชายด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้น อีกครึ่งนาทีผมจะขออนุญาตที่จะฝากงานนี้นะครับงานนี้เป็นงานของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยสำนักส่งเสริมวิชาการสสวสิบสองซึ่งมีผอ.ที่เป็นมุสลิมเราด้วย นะครับก็คือผอ.ซาร่านะครับที่เคยอยู่สปต.งานนี้มี สมาชิกของสภาเครือข่าย สภาสภาองค์กรมุสลิมะบางท่านเป็นเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการสร้างขึ้นมาผมจะขออนุญาตใช้สั้นๆนะครับว่างานเนี่ยคือกลยุทธ์ในการส่งเสริมบทบาทสตรีมุสลิมและเป็นงานที่กระทรวง ได้นำเสนอที่กระทรวงเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นถ้าหากว่าสภาสภามุสลิมต้องการจะเอาไปใช้เนี่ยผมอยากจะบอกงี้นะครับจะสรุปว่ามีทั้งหมดก็คือสี่ประเด็นกลยุทธ์นะครับในเล่มนี้นี่เป็นบทสรุปงานวิจัยประมาณหนาประมาณสักสองร้อยหน้านี่คือบทสรุปก็คือมีประเด็นกลยุทธ์ว่าด้วยระดับปัจเจกจะพัฒนาสตรียังไงระดับครอบครัวจะพัฒนาสตรียังไงระดับสังคมองค์กรจะพัฒนาสตรียังไงระดับเครือข่ายจะพัฒนายังไงงานนี้งานระดับประเทศเป็นงานของกระทรวงแต่เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับสตรีที่เรียกว่ากลยุทธ์สตรีฉบับแรกที่เกี่ยวข้องกับสตรีมุสลิมโดยที่มีกลยุทธ์ย่อยถึงสิบกลยุทธ์และมีแนวทางที่ถูกเขียนไว้ในงานวิจัยชิ้นนี้ที่สรุปมาได้ถึงยี่สิบหกแนวทางก็ขอฝากไว้นะครับว่าเราจะทำอย่างไรกับงานพวกนี้โดยที่มียุทธศาสตร์ขยับเขยื้อนสภาสตรีมุสลิมะสภาสอส ให้ได้เป็นมือบน หลังจากที่เราเป็นมือล่างมานานและถูกเข้าใจเป็นมือล่างมานานอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะละกุมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุส